ไปหาเก็บผักหวาน แค่ได้ล่
ะ อันนี้หอยเคยกินเถอะ
แม่นบ่
แม่นหากะปอมมันอยู่
แม่นอยู่
บ้าดิ
โอ้ย เตะแต่หินเฮ้ย มาให้พรเท่าใดล่ะ เทิงนี่บ่
ห้วยหน้าสิลงอยู่บ่เลย
เจ้าเห็นถามก็ถามเขาเหมือนกัน ธรรมชาติ หลามาหาเห็ดฮอดไสล่ะ หาเห็ดฮอดไส แม่นบ่
ไปหาอยู่พุ้นนำยายหลิวนำอีมิ
โอ้ย อีมิก็มาบ่ โอ้ มันคือมาเก่ง
หา
ทางใดบ่
เนี่ยขึ้นภูต้น
ภูน้อยนี่บ่
มองที่ลัด เลาะไปจะโค้งมา
ให้แต่บ่แดด ให้มันแดดสิเมื่อยนะ กะปอมบอกแล้วหลานบ่แดด งามเนาะ ต้นปง เป็นสวนเลยตัว แบบหลาย เออ บ่ อันนี้บ่งาม อู้ เนาะ เนาะ คือกันกับคนปลูกเนาะ เป็นแถว เป็นแถว มีฮอดหมากตัวนี่ มีหมากพร้อมเนาะ เฮ้ย จักเลย ย่างนี่ได้เหยียบตอโจดเด้ ตำผัก ผักเพิ่งผล ยามหาเห็ดบ่ ยามหาเห็ดก็หาแถวบ่ บ่ ใช่ต้นมัน อันนั้นบ่ ต้นน้อยๆ เห็นบ่ ยังใบเขียวอยู่ ผักหวาน ผักหวานป่า ต้นมันบ่ใหญ่เนาะ ส่ำนี้บ่ แก่ไปละ เออ ผักหวาน เบิ่งหนามนี่ล่ะ เมื่อยล่ะ เมื่อยทำไมของกระป้อมมาเลย
ขอนน้อยตัวนึง
ของดู
ตัวน้อย
<laughs> เห็นบ่
ตัวน้อยนะ
<laughs> ยามนี้เด้อเพิ่นเอามามื้อนะ เจ้าของเอาตัวดำอะ หน่อยหนึ่งก็เอา อู้ ชมบรรยากาศ ชมวิว อู้ สูง ฮะ บ่ได้บ่ มันบ่ลม มันรวมบ่วงของบ่
บ่รวม บางโตเขาก็ทุบเอา แต่ว่ามันบ่ได้ โตที่มันของมาทุบเอา ได้เจอ บักดำเป็นหัว
โอ้ หมากนี่ หมากโป่ง ต้นไม้ อ๋อ คือยังคนปลูกไว้เป็นสวน โอ้ ต้นสูงก็มี ได้อยู่บ่ล่ะ มาให้เพาะ เออ เออ เอ้ย บ่ได้ถือนี่มานำเนาะ แต่พ้อฮังมดแดงพอได้แหย่เด้นี่ ไปถือกะต่า ย่างดีๆนะเฮ้ย นอนกะล้ม นายพรานหลุดย่างก่อนแล้ว นายพรานหลุด นี่ต้นมันได้ไกลบ่หมากบ่ล่ะ ในนี้บ่ ในนี้ก็มีต้นบ่วะ นี่ใช่ มีต้นบ่นี่
ต้นน้อยๆ มันบ่มี
ฮะ รถดำเฮ้ย รถดำมันแก่หินไปเฮ็ดทาง ตัวนี้มันงามนะ ดอกมัน มันแม่นดอกมันหยัง ต้นนี้วะ งามขนาด ยืนถ่ายรูปให้ พอแล้ว พอแล้ว หวาน เก็บติเฮ้ย อย่าเหยียบติ ต้นผักหวาน ยอดน้อย กำลังออก
ไม่เก็บเอา
ผักหวาน โลด โลด ตกได้โลด ย่างสามหน่วยภูพ้อต้นหนึ่ง ลงมานะสิตกหมด
หั่นพอดี
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ พอดี
มันก็บ่ยังที่คน เอาบ่มา ผู้อื่นเพิ่นมา เล็บบ่แหละ มันน่ะ หน่อยก็เอา
ตกเลย ลงมา ลงมา สิตกหลุมพุ้น
ลงหลุมเด้อลูกเด้อ
ผู้ยอดใหญ่บ่ บ่แม่น สามหน่วยภูละ บ่ทันได้พอกำอยู่ผักหวาน
โคตรแฟน
ขาบาดไปละ นู่นนี่บ่ แล้วก็สิลัดมาพี้เลยบ่
ขี่รถ รถเขาก็สั้นเลย ขี่เข้ามาในพี้บ่
โอ้ รถขี่เข้ามาในพี้ได้
เขาสร้างเขาสั้น จอดอยู่นี่แล้วหน้าพี้มา
เนาะ
รถขี่รอข้างน้ำเนาะ โอ้ ต้นก็บ่ยังบ่ได้โป่งเฮ้ย
ต้นใบเขียวๆ นี่เป็นตามีมดแดงบ่มี ใช่ล่ะ โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่บ่มีใบเนาะ อย่าขึ้นนะเฮ้ย ไม้สิหักฮะ มีอยู่บ่ล่ะ มีอยู่บ่หลายเนาะ
อันเด้ ทางพุ้นก็มี
เอาไม้ไว้ก่อนดิ ไม้ก่อน
เอาไม้มาปงไว้ก่อน
อันเด้ยอดใหญ่หั่น
เออ
เห็นละอะ
ระวังง่าหักเด้
เออ
ตกของกะลางตุ่มนะพุ้นเด้ ตกเหวพุ้นเด้
อันเด้มีหินคือว่า
เออ
มันพอลุย
เออ พออีเก็บดอก ขนาดบ่มีแดดยังฮ้อน
เจ้าก็จะให้เจ้าติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเขาสิตกเด้อ เบิ่ง
อึ๊บ หลายขึ้นได้วะ เฮ้ย ระวังตกเด้อเฮ้ย มื่นตกเหวเด้อ ยับมาอยู่พี้ โอ้ย ผักหวานนิดหน่อยน้อย
มดแดง
นี่
หักถิ่นหัก
จะโยนใช้เลย
ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ดอกผักหวาน
ตอนนี้จะโยนอยู่นี่
จะหยอดนิดหน่อย
มันเด้หยอดใหญ่ๆ อยู่เถอะ อันนี้เหรอ อยู่มองคอยนี่
นี่เก็บมาอยู่ลำลำแล้ว นี่
มันเหี่ยแล้วครับ
นี่ยอดใหญ่ด้วยหลาย มื่นนะหมอนี่
พุ่น พอลุยอยู่เรื่องหั้น
เออ เอา
ยอดใหญ่
ให้คนมาเก็บบ่ง่าหักอีกเนาะ
อ่ะ เด้อ
เก็บมาหาหมูแดง
ต้นผักหวาน
เก็บผักหวานได้ขึ้นหาหมูแดง
ไสล่ะ ฮัง ไส
นี่ นี่เด้
เอ้า บ่เห็น อ๋อ เห็นละ
โอ้ มันหมุนลายจังได๋
แม่มันแตกออกแล้วบ่
มันแดงนี่ตุ
มันคือดำแท้บ่ลุยกล้อง
หยัง
กล้อง
มีแสงแดดเด้
อ๋อ เด้ฮัง
ไอ้หมุนลายแท้
ผู้ฮังใหญ่ๆ
ห่วงดอกแม่มัน ขึ้นบ่ได้ก็บ่ต้องขึ้นไม่รู้
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน มันคือแตกไว
มันไต่ขึ้นไต่ลงหากินหาอยาก แล้วฮังมดแดงขึ้นทัน
ตัดไม้แหย่บ่
สิแหย่จังได๋
ใส่ถุงนะ
แจ้ง แหย่จังได๋ แหย่ถืกถุงอยู่บ่
<laughs> เฮ้ย ไว้เจ้ามาแหย่เอาบ่
โอ้ย เฮายังบ่ได้มาแล้ว
บ่
ไผสิมีเวลามา ไป บ่ขึ้นมาได้ก็บ่
เดี๋ยว ขึ้นดอก หาทางขึ้นก่อน
แม่มันแตก
โอ้ คือมื่น ก็ได้ติดละ ขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวถ่ายฮังมันก่อน
เออ แม่มันแตกเลย แม่มันก็แตกไว
ไปละแม่เต็มโตแล้วนะ ไป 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 บ่ขึ้นดอก
ไปเลยเด้ ระวังตกเด้ โอ้ ขึ้นสุดปลายมัน
เก็บดีๆ เก็บดี
ๆ นี่เด้ ยอดยาวได้แล้ว
เออ เก็บไว้
หลายบ่ล่ะ
เอาถุงให้มันดู
หลาย
ระวังตกเด้อ เดี๋ยวไปหาถุงให้
มันจะบ่เหี่ย
นี่ถุงใหญ่อันเดียว ที่ยังมีสองอัน ก็ใช่เลย
มันเหี่ยบ่
มา เดี๋ยวห้อยไว้ก่อน
เออ
ห้อยไว้ใช้ละบัด
ห้อยงามันด้วย
นี่เด้ นี่เด้ งา
เก็บผักหวานป่า
ระวังได้ตกได้หลุด อย่าไปเหยียบดินนะเด้อ
จับดีๆ เด้อ งาหักเด้ อ่อนๆ เก็บไว้ดีๆ เก็บไว้ล่างพุ้น เก็บอ่อนๆ มันเด็ดสูงเห็นละ นี่
มีแต่ยอดยาว นี่เด้อ ต้นมันหน่อย
งาม ไปลวกมัน งาม เอ้า เมื่อยขนาด เก็บม่วนขนาดผักหวาน อีกต้นหนึ่ง อู้ ต้นนี้งามขนาดเลย แต่งามๆ ผักหวานป่า บรรยากาศดี บ่แดดมื้อนี้ แดดเมื่อยแอแลโลดแหละ ไปเมือ หลุดจากเมือแล้ว ใช้ทางเมือล่ะ ฮะ จื่ออยู่บ่ ย่างนี่เด้ ย่างทางนำมัน ย่างบุป่าไปเลย ได้แค่นี้ ราชธรรมมองบ่หันนั่นบ่ เอาบ่หมวกล่ะ